สวัสดีค่ะ สยามรัฐออนไลน์ค่ะ วันนี้นะคะมะปรางชามาคงอุดมค่ะ ก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับท่านหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชค่ะ ประวัติความเป็นมาของท่านมีอะไรบ้างนะคะ ท่านก็เป็นคนคนหนึ่งนะคะที่ก่อตั้งสยามรัฐขึ้นมานะคะ ในยุคแรกเลย เดี๋ยวไปฟังกันค่ะว่าประวัติของหม่อมเนี่ยมีอะไรบ้าง ศาสตราจารย์พลตรีหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนะคะ หรือหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชขอเรียกท่านสั้นๆว่าหม่อมคึกฤทธิ์แล้วกันนะคะ หม่อมคึกฤทธิ์เนี่ยท่านเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สิบสาม ของประเทศไทย เป็นผู้ก่อตั้งพรรคประชาธิปัตย์และพรรคกิจสังคมนะคะ รวมถึงหนังสือพิมพ์สยามรัฐและท่านก็เป็นนักเขียนด้วยค่ะ ในวันที่ สาม ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ทางองค์การยูเนสโกได้ประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติให้หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเป็นบุคคลสำคัญของโลกในสี่สาขาได้แก่ การศึกษา วัฒนธรรมสังคมศาสตร์ และสื่อสารมวลชน ในวาระครบรอบ หนึ่งร้อย ปีชาตกาล พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ ท่านเกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ เมษายน พศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ที่จังหวัดสิงห์บุรี อำเภออินบุรี เป็นโอรสคนสุดท้องของพลโท พระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าคำรบ กับหม่อมแดงปราโมช ณ อยุธยา สกุลเดิมบุญนาค มีพี่น้องร่วมบิดามารดาคือ หนึ่ง หม่อมราชวงศ์หญิงบุญลักษณ์พินิจชนะคดี สอง หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมช สาม หม่อมราชวงศ์หญิงอุไรวรรณปราโมช สี่ หม่อมราชวงศ์ท้วนเท่านึกปราโมช เท่ากับว่าท่านมีพี่น้องร่วมบิดามารดาถึงสี่คนด้วยกันนะคะ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชสมรสกับหม่อมราชวงศ์หญิงภักพิงทองใหญ่ เมื่อพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า มีบุตรธิดาสองคนคือ หม่อมหลวงรองฤทธิ์ปราโมชและหม่อมหลวงหญิงวิสุมิตราปราโมช การศึกษาของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนะคะ เมื่ออายุ สี่ ปีเนี่ยท่านได้เรียนที่บ้านกับหม่อมราชวงศ์หญิงบุญลับปราโมชเป็นพี่สาวใหญ่ของท่านนะคะ จนสามารถอ่านหนังสือภาษาไทยได้ ท่านเป็นลูกศิษย์แหม่มโคที่โรงเรียนวังหลัง ปัจจุบันคือโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยค่ะ เมื่ออายุ หก ปีได้เข้าเรียนที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย ตั้งแต่ชั้นมัธยมปีที่หนึ่งจนจะขึ้นชั้นมัธยมศึกษาปีที่แปดนะคะ แต่ก่อนที่จะเรียนจบมัธยมปีที่แปดได้เดินทางไปศึกษาที่ประเทศอังกฤษโดยศึกษาระดับมัธยมที่วิทยาลัยเทรนต์นะคะ ซึ่งเป็นโรงเรียนประเภท Public School หรือเป็นโรงเรียนรัฐบาลของที่นู่นค่ะ เป็นเวลา ห้า ปี จึงเข้าศึกษาต่อที่ Queen's College มหาลัยออกซฟอร์ด ได้รับปริญญาเกียรตินิยมในสาขาวิชาปรัชญาการเมืองและเศรษฐศาสตร์ หรือว่า พี พี อี นั่นเองนะคะ ในพศ สองพั พันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ซึ่งตามธรรมเนียมของมหาลัยออกซฟอร์ดเนี่ยผู้ที่ได้รับปริญญาเกียรตินิยมหลังจากการจบการศึกษาแล้วไป สาม ปีเนี่ยจะได้รับปริญญาโท เอ็ม เอ ออกซันโดยหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ได้ขอรับปริญญาโทในพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ค่ะ นี่ก็เป็นการที่ท่านได้เดินทางไปเรียนหนังสือที่ต่างประเทศนะคะ อยู่บ้านก็มีพี่สาวสอนหนังสือจนอ่านหนังสือได้ตอนสี่ขวบ สำหรับบางนี่ถือว่าเร็วมากนะคะ สี่ขวบตอนนั้นยังอ่านไม่ได้เลย พูดถึงสยามรัฐกับหม่อมคึกฤทธิ์นะคะ สยามรัฐเนี่ยอยู่กับประเทศไทยมาประมาณ เจ็ดสิบสาม ปีแล้วนะคะ ปีนี้ก็เข้าปีที่ เจ็ดสิบสาม นะคะ สยามรัฐเป็นหนังสือพิมพ์ภาษาไทยรายวันเสนอข่าวทั่วไป ออกฉบับปฐมฤกษ์เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ราคา ห้าสิบ สตางค์นะคะ ตอนนี้ก็ สิบ บาทแล้วนะคะ โดยมีหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชและนายสละลิขิตกุลเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง และมีคำขวัญประจำหนังสือพิมพ์ว่า นิคันเห นิคะหาระหัง ปักคันเห ปักคะหาระหัง เป็นพุทธศาสนสุภาษิตภาษาบาลีบทหนึ่งแปลว่า ชมคนที่ควรชม ข่มคนที่ควรข่ม ถือเป็นหนังสือพิมพ์รายวันที่มีอายุยาวนานที่สุดที่ยังมีวางจำหน่ายอยู่จนถึงปัจจุบันนะคะ เหตุการณ์สำคัญนะคะ หม่อมท่านได้เริ่มรับราชการครั้งแรกที่กองประเมินกรมสรรพากรกระทรวงการคลังค่ะ จากนั้นได้ทำหน้าที่เป็นเลขานุการของนายเจมส์แบ็กสเตอร์นะคะ ที่ปรึกษากระทรวงการคลัง เมื่อนายแบ็กสเตอร์พ้นจากหน้าที่ก็กลับไปรับราชการนะคะ จากนั้นได้ทำหน้าที่เป็นเลขานุการของนายเจมส์แบ็กสเตอร์นะคะพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด พระยาชัยสมบัติอธิบดีกรมบัญชีกลาง ซึ่งดำรงตำแหน่งประธานกรรมการธนาคารสยามกัมมาจลหรือธนาคารไทยพาณิชย์ในปัจจุบันนั่นเองนะคะ ชวนให้หม่อมเนี่ยลาออกจากราชการไปดำรงตำแหน่งผู้ช่วยสมุบัญชีที่สำนักงานกลางธนาคารสยามกัมมาจล และต่อมาได้เลื่อนเป็นผู้จัดการธนาคารสาขาลำปางเป็นเวลา แปด ปีค่ะพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก หม่อมคึกฤทธิ์มีบทบาทในการพัฒนาระบบการเคลียร์เช็คหรือ check clearing นะคะ โดยจัดตั้งศูนย์กลางหักบัญชีหนี้สินระหว่างธนาคารนั่นเองนะคะ หม่อมเนี่ยมีบทบาทในการก่อตั้งธนาคารสองธนาคารใหม่ก็คือในพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ได้ก่อตั้งธนาคารกรุงเทพพาณิชยการ ซึ่งมีหม่อมราชวงศ์หญิงบุญลับพินิจชนคดี พี่สาวดำรงตำแหน่งประธานกรรมการ โดยหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ได้ดำรงตำแหน่งรองประธานกรรมการระหว่าง พศ สองพันห้าร้อยสิบสาม จนถึง พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ และดำรงตำแหน่งประธานกรรมการในปี พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จนถึงอสัญกรรมค่ะ ส่วนอีกธนาคารก็คือธนาคารแหลมทอง โดยก่อตั้งในปี พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด เนื่องจากมีความคุ้นเคยกับตระกูลนันทาภิวัฒน์ค่ะ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์จากพรรคการเมืองกิจสังคมได้ที่นั่งในสภา สิบแปด เสียงในการเลือกตั้งทั่วไปในพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด ดูแล้วไม่น่าได้เป็นรัฐบาลแต่พรรคประชาธิปัตย์ที่ได้เสียงมากกว่าพรรคอื่นใดไม่สามารถรวมเสียงสมาชิกในสภาได้เกินกว่าครึ่งมาสนับสนุนรัฐบาลผสมของพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคเกษตรสังคมจนไม่ได้รับความไว้วางใจวาระแรกที่รัฐบาลแถลงนโยบายของรัฐบาลทำให้รัฐบาลต้องลาออกหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชผู้พี่จากประชาธิปัตย์ต้องอำลาออกไปแล้วมาถึงคราวของผู้น้องจากพรรคกิจสังคมจัดตั้งรัฐบาลแม้จะมีผู้แทนได้รับเลือกตั้งมาเพียง สิบแปด คนแต่ด้วยกลวิธีเจรจาและการต่อรองจูงใจทำให้หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชตั้งรัฐบาลได้กลายเป็นรัฐบาลที่คนตั้งฉายากันว่ารัฐบาลร้อยพ่อพันแม่เพราะผสมกันหลายพรรคเหลือหลายรวมทั้งสิ้น สิบสอง พรรคนั่นเองนะคะเยอะนะคะ สิบสอง พรรคแล้วก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรีด้วยบทบาทการทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีจากมุมมองของหม่อมนะคะน่าจะเป็นเรื่องที่ยากไม่น้อยไปกว่าการรับบทในภาพยนตร์เมื่อพิจารณาจากคำกล่าวของท่านเองครั้งหนึ่งท่านได้เคยแสดงหนังนะคะเรื่อง The Ugly American นะคะครั้งนั้นก็ฮือฮามากที่นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเนี่ยได้ไปอยู่บนภาพหนังบนแผ่นฟิล์มนะคะคำที่ท่านเคยกล่าวตอนที่เขาอยู่ในช่วงเป็นนายกอะค่ะก็จะมีโค้ดที่บางทำ research หามาได้นะคะท่านพูดว่าขอเรียนว่าได้อดทนมาเป็นเวลาหนึ่งปีกับหนึ่งเดือนกับสี่วันอดทนให้คนเหยียบย่ำดูถูกทำทุกอย่างโดยตนเองไม่ใช่คนเช่นนั้นเลยพูดไปจริงๆก็เกิดมาเป็นลูกเจ้าลูกนายการศึกษาก็สูงพ่อแม่ก็เลี้ยงมาดีไม่เคยให้ใครมากระทืบเช้ากระทืบเย็นวันละสามเวลาหลังอาหารอย่างเมื่อครั้งเป็นนายกรัฐมนตรีน่าจะเป็นความกดดันนะคะแรงกดดันหลายๆอย่างตอนที่ท่านดำรงตำแหน่งค่ะเมื่อมีการประกาศยุบสภานะคะและเขาประกาศให้เลือกตั้งวันที่สี่เมษายนพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้าหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชแพ้เลือกตั้งที่เขตดุสิตค่ะตั้งแต่นั้นมาก็ไม่ได้ร่วมรัฐบาลใดอีกเลยนะคะแต่ก็เป็นหัวหน้าพรรคที่มีอิทธิพลสูงทางการเมืองมากๆเลยในยุคนั้นนะคะนายนรนิตเศรษฐบุตรแสดงความคิดเห็นหนังสือเกิดมาเป็นนายกว่าการที่ท่านไม่ได้เป็นนายกอีกคงทำให้ท่านไม่แก่ลงไปสมดังที่ท่านเคยกล่าวไว้ในบรรยากาศครั้งหนึ่งว่าถ้าไม่อยากแก่เร็วตายเร็วก็อย่าไปเป็นนายกรัฐมนตรีเมืองไทยเขาแล้วกันโอ้โหการที่เราจะเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยนี่ความกดดันค่อนข้างสูงนะคะไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็สูงพอๆกันค่ะเหตุการณ์ทั้งหลายที่ถูกสะสมจนกลายมาเป็นวลีเหล่านี้หากพิจารณาขึ้นปัญหาที่ถาโถมในช่วงรัฐบาลของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชย่อมพอจะเห็นความกดดันในบทบาทหน้าที่ของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ไม่ว่าจะเป็นทั้งคลื่นคอมมิวนิสต์ที่ถาโถมเข้ามาในประเทศรอบข้างอย่างต่อเนื่องการแก้ปัญหาภายในด้วยการออกนโยบายเงินผันกระจายเงินไปสร้างงานในชนบทไปจนถึงการรับมือการประท้วงหลายครั้งจากกลุ่มนิสิตนักศึกษานักเรียนและกลุ่มไทยกาดที่เป็นผู้ใช้แรงงาน ครบรอบ สี่สิบแปด ปีคึกฤทธิ์เยือนจีนนะคะ วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ครบรอบ สี่สิบแปด ปีเหตุการณ์หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนายกรัฐมนตรีไทยในขณะนั้นเดินทางเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะคะ เพื่อเปิดความสัมพันธ์ทางการทูต เหตุการณ์นี้นับเป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์การต่างประเทศที่สำคัญที่สุดของไทยนะคะ ในฐานะที่เป็นพันธมิตรสำคัญของสหรัฐอเมริกา ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้ดำเนินนโยบายอยู่ฝ่ายโลกเสรีมาโดยตลอด โดยเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญในการทำสงครามเวียดนาม ตั้งแต่ทศวรรษ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ สถานการณ์ก็ได้เปลี่ยนไปค่ะ เมื่อสหรัฐอเมริกาถอนตัวจากสงครามเวียดนาม และสานความสัมพันธ์กับจีน เพื่อค้านอำนาจกับสหภาพโซเวียต ทำให้จีนคอมมิวนิสต์ได้รับรองให้เข้าเป็นสมาชิกองค์การสหประชาชาติ แทนสาธารณรัฐจีนหรือไต้หวันในปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง รวมถึงประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันได้เยือนจีนในปีต่อมาเพื่อกระชับความสัมพันธ์ค่ะ ความเปลี่ยนแปลงดังกล่าวทำให้รัฐบาลของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชตัดสินใจเปิดความสัมพันธ์ทางการทูตกับจีน เพื่อสร้างหลักประกันความมั่นคงให้กับไทย การสร้างความสัมพันธ์ครั้งนี้เปลี่ยนแปลงภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาคอย่างใหญ่หลวง ทั้งยังเป็นจุดเริ่มต้นของการที่ทำให้จีนถอนการสนับสนุนด้านกำลังอาวุธแก่พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยหรือพคทนั่นเองนะคะทำให้ในภายหลังพคทค่อยๆอ่อนกำลังลงเรื่อยๆ จนล่มสลายในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนะคะ จริงๆแล้วที่ปางทำ research หรือศึกษาท่านมาเนี่ย ท่านมีความสามารถมากมายมากๆเลย นี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะคะ หรือเป็นประวัติโดยคร่าวเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตท่านละกันที่บางได้ทราบแล้วก็ได้อ่านมานะคะ เดี๋ยวรอบหน้าค่ะจะเอาพวกหนังสือพวกนี้เนี่ย มาอ่านให้ฟังแล้วกันนะคะ ตอนนี้มีหลายเล่มมากเลย อย่างเล่มนี้น่าสนใจมากนะคะ ปังก็ได้นำข้อมูลในเล่มนี้มาบอกในคลิปนี้ด้วยนะคะ แต่ยังมีอีกเยอะที่ไม่ได้บอกนะคะ อันนี้คือ หนึ่งร้อย ปีคึกฤทธิ์นะคะ อันนี้เลิศมาก ใหญ่มาก โอเค นี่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  เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างกับหนังสือพวกนี้นะคะ ท่านเป็นนักเขียนด้วย ดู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  ความสามารถมากมาย อ่ะ อีกเล่มหนึ่ง นึกถึงตอนที่ท่านแสดงหนังกับ คนอเมริกา ชาวอเมริกันนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็เป็นประวัติคร่าวๆนะคะ ที่ท่านได้เคยทำมาในอดีตค่ะ วันนี้นะคะ ปรางขอบคุณ